เรียกวายบุตรเข้ามาใกล้แท่นสุวรรณแล้ว บัญชาว่า วายบุตรท่านกับองคตชมพูพานจงคิดการอาสาไปยังกรุงลงกาท่านี้ ว่าแล้วลูกพารีมี
ความชำนาญในการให้เสียงบทพากย์และยังเชิดหนังได้อย่างคล่องแคล่วของทศพรแพทอง รวมทั้งสมาชิกกว่า สิบ คนจากคณะหนังใหญ่วัดขนอนทำให้เรื่องราวจากผืนหนังในฉากองคตพบยักษ์ปักหลันที่ตัดตอนมาจากหนุมานถวายแหวนดำเนินไปอย่างไหลลื่น การได้แสดงในโรงหนังใหญ่ของวัดแทบทุกสัปดาห์ สาธิตให้กับผู้สนใจและร่วมถ่ายทอดความรู้ ถือเป็นหน้าที่สำหรับศิษย์หนังใหญ่วัดขนอน ซึ่งวันนี้มีสมาชิกไม่น้อยกว่า สี่สิบ คน สืบต่อมรดกศิลปะนี้ให้กลับมามีชีวิตและอยู่คู่กับชุมชน
บางคนเนี่ยไม่รู้จักเลยว่า การแสดงหนังใหญ่เป็นอย่างไร นะครับ ก็ได้ แสดงให้ บุคคลเหล่านั้นเนี่ยได้เห็นถึงศิลปะชั้นสูง นะครับ ให้เห็นถึง หัตถศิลป์ทั้งห้าแขนงนะครับ ที่รวมอยู่บนหนังใหญ่ก็คือหัตก็คือศิลปะทั้งห้าแขนงก็คือหัตถศิลป์นาฏศิลป์ คีตดุริยางคศิลป์วาทศิลป์และก็วรรณศิลป์นะครับ แล้วก็ได้ สืบสานในเรื่องของ การแกะสลักหนัง
เรียนตั้งแต่อยู่อนุบาล ฝึกกับหลวงตา แล้วก็ไปชักชวนเพื่อนมาเล่นด้วยครับ เป็นครับ แล้วก็ แกะหนังตอก แล้วก็ ทาสีได้ครับ
หนังใหญ่วัดขนอนสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าด้วยการริเริ่มสลักตัวหนังของพระครูศรัทธาสุนทรหรือหลวงปู่กล่อมรวมกับช่างท้องถิ่นปัจจุบันมีตัวหนังมากกว่าสามร้อยตัวจากการบูรณะหนังเก่าที่ชำรุดและจัดสร้างตัวหนังชุดใหม่ใช้สำหรับแสดงโดยคนในชุมชนโดยได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นหนึ่งในหกชุมชนดีเด่นของโลกที่มีผลงานด้านการอนุรักษ์เพราะนอกจากเก็บรักษาตัวหนังในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นยังให้ความสำคัญกับการฝึกสอนเยาวชนรวมถึงสร้างพื้นที่เผยแพร่ศิลปะการแสดงเก่าแก่อายุกว่า ห้าร้อย ปีผ่านเทศกาลหนังใหญ่ที่จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี
การจัดการเทศกาลหนังใหญ่ วัดขนอนเนี่ยนะฮะเป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าเป็นการทำให้งานวัฒนธรรมเนี่ยมันอยู่คู่กับสังคมไทย เราไม่ได้ทำเฉพาะหนังใหญ่อย่างเดียวเราอนุรักษ์งานศิลปะการแสดงทุกๆแขนงเข้ามาอยู่ที่การเล่นหนังใหญ่จะเห็นว่าจะมีการรวมงานวัฒนธรรมสี่ภาคเข้ามาเล่นแล้วก็เราจึงทำบรรยากาศให้เป็นงานย้อนยุค ให้คนที่เห็นคุณค่าของงานวัฒนธรรมเนี่ยให้เข้ามาร่วมกันสนับสนุนและเข้ามาเที่ยวแล้วก็เข้ามาสืบสานงานวัฒนธรรม
กว่าจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสามของแหล่งอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาศิลปะการแสดงหนังใหญ่ก็ต้องใช้ทั้งเวลาและการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนพอสมควรค่ะซึ่งในการอนุรักษ์ทั้งตัวหนังเก่าและสนับสนุนให้บุคคลมีความสามารถด้านการแสดงรวมถึงทำตัวหนังเป็นนั้นได้ผลจนทำให้เกิดเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนขึ้นและก็เดินทางมาถึงครั้งที่เจ็ดแล้วล่ะค่ะ เทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนในปีนี้ยังคงเน้นที่การเผากะลาเล่นไฟตามอย่างหนังใหญ่โบราณพร้อมการแสดงสี่ภาคอย่างโขนล้านนาหุ่นละครเล็กและดิเกรฮูลูจัดระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนเพื่อให้ผู้สนใจได้ชื่นชมและมีส่วนร่วมในการสืบต่อศิลปะแขนงนี้น้ำอ้อยจำจิต ThaipBS รายงาน หันมาฝึกหัดปักผ้าสบายได้ไม่ถึงปีมนทิราแสงสว่างชาวไทยเชื้อสายมอญจากจังหวัดสุพรรณบุรีก็มีผืนสบายฝีมือตนเองเป็นของสะสมนับสิบผืนโดยยังประยุกต์ลวดลายดอกกระเจี๊ยบผักพื้นบ้านครอบครัวมอญในชุมชนวัดทุ่งเข็นลงไปบนผืนผ้าเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นอีกบันทึกของชุมชนมอญเล็กๆบนลายปักผ้าที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่นี้ไม่ต่างจากวิธีคิดลายบนริมผ้าดั้งเดิมนักเพราะมักให้ลวดลายด้วยสิ่งที่เห็นในธรรมชาติรอบตัว
การที่เราคิดคิดคิดขึ้นเป็นดอกกระเจี๊ยบมันคือเรามีสาเหตุนะคะเพราะว่าเราอยากสร้างเอกลักษณ์ของหมู่บ้านเราเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราจะใช้อะไรใช้เป็นรูปสัญลักษณ์อะไรดีที่จะที่จะเห็นว่าเอ้ยเวลาเราคล้องสบายไปงานไหนจะได้รู้ว่าเป็นชุมชนสุพรรณนะคะเราก็เลยคิดมองจากดอกไม้หลายๆอย่างที่อยู่ใกล้ๆรอบๆตัวเรา
ลายดอกจันแล้วก็ลายดอกพิกุลก็ถือว่าเป็นลายผ้าพื้นฐานของงานปักสบายมอญค่ะซึ่งนี่ก็เป็นฝีมือของเยาวชนจากชุมชนวัดทุ่งเข็นสุพรรณบุรีค่ะซึ่งถ้าหากเราพูดถึงผ้าสบายก็ถือว่าเป็นของติดกายชายหญิงมอญที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องแต่งกายเท่านั้นแต่ว่าคนมอญเขารู้ดีว่าทุกฝีเข็มแล้วก็รูปแบบการใช้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์วิถีมอญอย่างหนึ่งซึ่งอยู่ทั้งในประเพณีและก็วิถีประจำวันค่ะ อันนี้ปักอะไรอยู่คะเนี่ย
Patchwork ค่ะ Patchwork จะเป็นขอบของสไบอะ
สบายมอญในอดีตนิยมห่มไปวัดยามมีงานบุญและใช้ในชีวิตประจำวันออกงานรื่นเริงยังใช้ชายผ้ารองกราบพระเป็นผ้ารับขันหมากหรือปูทางในประเพณีล้างเท้าพระช่วงวันออกพรรษาสีสันสดใสจากการปักลายดอกตัดกันกับสีพื้นของผืนผ้ายังเป็นเอกลักษณ์ในงานฝีมือชนิดนี้โดยสองปีที่แล้วสมาคมไทยรามันส่งเสริมให้มีการฝึกหัดปักผ้าสบายพร้อมเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้เชิงวิชาการในชุมชนมอญต่างๆเพื่อให้เห็นความสำคัญของการใช้สบายที่บ่งบอกวิถีมอญอย่างหนึ่ง
ผ้าผืนเดียวกันเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ ลักษณะการใช้งานที่มันแตกต่างกันเราไปพิธีกรรมไปวัดมันก็จะห่มแบบสบายเฉียงอะไรเงี้ยนะฮะ แต่เวลาออกจากวัด มันก็จะไหว้พระกราบพระอันนี้ว่ากราบพระไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอออกจากวัดมันก็จะมีการแบบลำลองมากขึ้นซึ่งก็มาคล้องคอเป็นงานรื่นเริงสนุกสนาน แต่ว่าจะไปลำไปร้องอะไรเงี้ยมันก็จะผ้าไหลเดียวแบบยาวอะไรเงี้ยอย่างอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างแม่ผมนะนะเวลาไปวัดกลับจากวัดก็ผ่านสวนผ่านป่าแล้วก็จะเด็ดผักในป่ามากินที่บ้านก็คลี่ออกมาแล้วก็เอาผักใส่ห่อแล้วคล้องคอกลับบ้านอะไรเงี้ยก็จะมีผักอยู่ข้างใน คือมันมันมันเป็นชีวิตจริงๆสมัยก่อน เพียงแต่ว่าสมัยนี้มันก็จะมีการลดทอนเป็นเครื่องประดับมากขึ้น
ในเรื่องของเครื่องแต่งกายเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ คนกลุ่มวัฒนธรรมอื่นเนี่ยในสังคมที่พอ รับได้โดยทันทีก็คือรู้ว่านี่คือใครตัวตนเป็นใครพวกนี้มันก็เลยทำให้กลุ่มคนมอญเนี่ยกลับมา แสดงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างผ่านในเรื่องของเครื่องแต่งกายการใช้สบายเนี่ยให้กับคนที่อยู่ร่วมในสังคมในเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อื่นเนี่ยได้เห็นว่านี่นะคือคนมอญ
ปัจจุบันมีการนำลวดลายปักผ้าบนสบายไปใช้เพิ่มความสวยงามให้กับของใช้ทำมือชนิดอื่นๆ เช่นกระเป๋าผ้าเช็ดหน้า โดยเยาวชนรุ่นใหม่ก็หันมาปักสบายใส่ออกงานสำคัญตามโอกาสกันมากขึ้น ก่อนงานบุญใหญ่สงกรานต์ในปีนี้ยังมีการจัดประกวดปักสบายมอญให้ผู้สนใจได้ส่งผลงาน ซึ่งจะมอบรางวัลกันในงานสงกรานต์มอญปากลัดที่ศูนย์วัฒนธรรมอำเภอพระประแดง เพื่อส่งเสริมงานด้านวัฒนธรรมและสานต่อหัตถศิลป์จากภูมิปัญญานี้ น้ำอ้อยแจ่มจิต ThaiPBS รายงาน